คือแฟนเราแฟนเอคุยกับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
เขา ใช่ค่ะแต่ปกติไม่เคยคุยไม่เคยอะไรแบบนี้ค่ะแล้วทีนี้เราก็เลยเข้าไปถามเลยว่าเขาคุยกับใคร
อาค่ะ อืม
อืม
เขาก็พูดประมาณว่า คุยกับน้องที่ทำงานทวงเงินเพราะว่าเขามากู้เงินแฟนเราประมาณเนี้ยค่ะแต่ทีเนี้ยได้ยินแบบคิดถึงนะขอกำลังใจเวลาไปทำงานหน่อย
อืม อ้าว ทวงเงินยังไงกันล่ะนี่
คิดถึงลูกหนี้เหรอคะเนี่ย
<chuckles>
หือ
Club Friday
ความเจ็บที่ต้องเก็บอาการ
เกิดอะไรขึ้นกับเอคะ
อันนี้คือรู้เล่าตอนที่เรามาจับได้เลยนะคะ
ค่ะ
เห็นว่าคุยโทรศัพท์มีคุยคอกันเราก็เลย
ว่า
คือแฟนเราแฟนเอคุยกับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
เขา ใช่ค่ะแต่ปกติไม่เคยคุยไม่เคยอะไรแบบนี้ค่ะแล้วทีนี้เราก็เลยเข้าไปถามเลยว่าเขาคุยกับใคร
อาค่ะ อืม
อืม
เขาก็พูดประมาณว่า คุยกับน้องที่ทำงานทวงเงินเพราะว่าเขามากู้เงินแฟนเราประมาณเนี้ยค่ะเราก็โอเค
อืม
คือครั้งแรกเราก็แบบตอนแรกนึกว่าก็คงจะใช่แหละก็เลยไม่ได้ติดใจอะไรไม่ได้สงสัยอะไร
ค่ะ
พอผ่านไปประมาณสัก 4-5 วันนะคะได้ยินโทรคุยอีกแล้วแต่ไปคุยข้างนอก
อืม ค่ะ
อืม
แต่ทีเนี้ยได้ยินแบบคิดถึงนะขอกำลังใจเวลาไปทำงานหน่อย
อ้าว ทวงเงินยังไงกันล่ะนี่
คิดถึงลูกหนี้เหรอคะเนี่ย
<chuckles>
หือ
<chuckles> แล้วเราก็แบบโมโหอะค่ะก็เลยเดินเข้าไปอ้วนคุยกับใครกันแน่
ค่ะเขาว่าไงคะ
แล้ว เขาก็ไม่ยอมเขาบอกว่าเข้าไปในห้องก่อนเดี๋ยวจะไปเล่าให้ฟัง แต่ด้วยความที่เราบอกว่าไม่ยอมต้องคุยตอนนี้ต้องคุยเดี๋ยวนี้คุยแบบนี้มันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่การทวงหนี้ธรรมดาแล้ว
ค่ะ
เขาก็บอกว่าเขาแค่คุยไปทวงหนี้มันเฉยๆประมาณนี้แล้วก็ว่าแล้วทำไมต้องคุยแบบนั้น
อื ม ค่ะ
ค่ะ
เขาพูดประมาณว่ามันเป็นแผน
หือ
แผนยังไงคะเดี๋ยวขอฟังแผนอันแยบยลหน่อยค่ะ
<chuckles>
เราก็เลยถามว่าแผนของเธอคืออะไร
อืม
ค่ะ
ที่พูดแบบนี้คือ จะได้ไปทำงานจะได้ไปทำงานถ้ามันไปทำงานมันจะได้มีเงินมาให้เขา
<chuckles>
บอกต้องให้กำลังใจกันขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
เออว่ะ
คิดถึงต้องบอกคิดถึงต้องนู่นนี่นั่นเกิน
อะฮะ
เออๆต้องให้กำลังใจโดยการบอกว่าคิดถึงนะเธอจะได้ไปทำงานเนี่ยนะ
ไปไหมเนี่ย ใช่ค่ะ
อืม
พอวันนั้นอะด้วยความที่เราเอะใจแล้วเราเอาไลน์ไปลงคอมแล้วเปิดดูเลยค่ะ
อืม
มันมีการโทรออกหาผู้หญิงคนนี้ตอนเช้าออกไปจากบ้านแป๊บเดียวค่ะอย่างออกจากบ้านประมาณ 6:30
อืม
ประมาณ 6:40 โทรออก
อ๋อ
อืม
ค่ะเป็นไงคะตอนนี้ที่สุดแล้วก็รู้ว่าเขามีผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
แล้ว ใช่ ใช่ค่ะเราก็จับได้เราก็บอกหนูเป็นคนที่ไม่เก็บความรู้สึกมากมายพอรู้ปุ๊บ บอกเลยว่าเห็นแล้วนะว่าคุยกันไหนบอกว่าคุยกันธรรมดาไงอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเขาบอกว่ามันเป็นแผน
เขาบอกว่าเป็นแบบนั้นแต่เป็นข้ออ้างตั้งแต่แรกแล้วและตอนนี้ทั้งหมดเรารู้ความจริงแล้วไหมคะว่าที่สุดแล้วตกลงแผนของเขาคือการหลอกเราหรือเปล่า
หนูไม่รู้
จริงๆแล้วมันเป็นแผนหลอกใครกันแน่
เออตกลงแผนนี้แผนอะไร
อืม
หนูไม่รู้เลยค่ะหนูไปทำงานต่างจังหวัดใช่ไหมคะขับรถออกไปด้วยความที่มันเหมือนมีเซนส์สักอย่างอะค่ะ
ค่ะ
อืม
เราก็โทรไปหาตอนเช้าเลยประมาณ8 โมงแล้วฟอร์มค่ะฟอร์มว่าฉันรู้นะเธอโทรคุยกับมันอีกจริงๆไม่ได้รู้ค่ะแต่ด้วยความที่รู้สึกว่า
เออๆๆๆ
ใช่
ต้องโทรแน่เลยอะไรประมาณนี้
เป็นแผนบ้าง
จริงๆเราก็ต้องมีแผนของเรา <chuckles>
<chuckles> ค่ะ แล้วเป็นไงคะเขาหลุดไหม
เขาหลุดค่ะเขาก็หลุด บอกว่าโทรแต่ตอนเนี้ยคุยเรื่องใช้หนี้อยู่แล้วก็วางสายเราไปปุ๊บพิมพ์เลยค่ะพิมพ์ข้อความเลยขับรถต้องจอดรถพิมพ์คุยเลยค่ะเธอทำอย่างนี้ทำไมแล้วเขาก็บอกว่าเขาได้เงินคืนแล้ว
หลังจากนั้นก็จะหยุดใช่ไหม
ใช่หนูก็ถามแบบนี้เลยคือจะไม่คุยแล้วใช่ไหม คือจะเลิกคุยแล้วใช่ไหมบอกใช่จะไม่คุยแล้วแล้วพอ
ค่ะ หนูเชื่อไหมล่ะ
หนูก็พยายามที่จะเชื่อนะคะ
<chuckles> โถ
อืมค่ะ
พยายามจะเชื่อโอเคค่ะ
อืม
แต่หลังจากนั้นก็คือยังจับไม่ได้แล้วมันมีช่วงหนึ่งอะที่แบบขับรถออกจากบ้านนะคะขับรถไปทะเล แล้วก็เดินไปที่นี่ที่มืดๆเหมือนแบบไม่รู้ตัวชีวิตนี้ฉันหนักเหลือเกินอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วทีนี้ลูกโทรมาตามพอดี รู้สึกตัวก็เลยขี่รถกลับบ้าน
อืม ค่ะ
คือตอนนี้พี่ว่าความจริงมันปรากฏหมดแล้วล่ะค่ะอยู่ที่เราต่างหากที่เราจะตั้งสติยังไงเพราะต่อให้น้องตามจับแทบตายเขาก็ไหลอะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างโน้นอย่างโน้นอย่างนี้ต่างๆนานาแล้วดูเป็นข้ออ้างที่ฟังแล้วดูฟังไม่ขึ้นฟังไม่ขึ้นอ๋อทวงหนี้ต้องให้กำลังใจก่อนเขาถึงไปทำงาน
อือฮึ
อะไรมันต้องลำบากกันขนาดนั้นนะคะและถ้าเกิดความลำบากทั้งหมดนั้นมันทำให้คนที่เขารักระคายหัวใจขนาดนี้ทำไมเขายังทำต่อ
ค่ะ
เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราเสียใจเสมอไงแต่ในที่สุดแล้วตอนนี้เห็นไหมคะลูกโทรตามแล้วนะ วันนี้เราอาจจะมัวแต่รอผู้ชายคนนั้นจนกระทั่งลืมหัวใจของเด็กคนหนึ่งหรือเปล่า
ที่สำคัญที่สุดก็คือเรามีลูกเนาะ ถ้าเกิดเรามีลูกมีพ่อที่แบบ ไปเที่ยวไร่มั่วซั่วคุยกับใครแล้วมีวิธีการในการตอบคำถามหรืออ้างอะไรประหลาดๆแบบนี้เนี่ย ก็เราก็ต้องเป็นคุณแม่ที่แข็งแรงสำหรับลูกด้วยเพราะฉะนั้นใดๆก็ตามแต่นั้นพี่ว่าบางทีนะการตะเกียกตะกายพยายามอยากจะรู้อยากจะเห็นอะไรมากบางทีไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นหรอก ลองอยู่นิ่งๆเฉยๆสิ เดี๋ยวความจริงมันก็จะมาปรากฏเอง
และผู้คนพร้อมจะปรากฏตัวจะตายหลายคนอยากมีตัวตนเหลือเกินจริงๆแต่ทั้งหมดอยู่ที่หนูนะตามจับเมื่อไหร่ก็เจอเมื่อนั้นและนี่เป็นการนอกใจครั้งที่3แล้ว
อืม ค่ะ
ถ้าไหวก็เดินหน้าต่อนะคะแต่ถ้าเหนื่อยก็พอนะ
อย่างที่บอกนะถามไปแล้วได้คำตอบมาเนี่ย วิธีการในการที่เขาอ้างอ่ะพี่รู้สึกว่าตายแล้วนี่เธอคิดว่าฉันโง่เหลือเกินเหรอเพราะสิ่งที่เธอพูดมามันไม่ make sense เลยเธอคิดจะโกหกก็ช่วยโกหกให้มันเนียนกว่านี้หน่อยมีเหตุผลให้มันแบบแข็งแรงกว่านี้หน่อยแต่วันนี้เธอโกหกไม่เนียน เนาะแล้วพอโกหกไม่เนียนมันก็ยิ่งทำให้ฉันรู้สึกมากขึ้นว่าเธอดูถูกฉันจังเลยอ่ะเธอเห็นฉันเป็นอะไรหลอกง่ายเชื่อง่ายอย่างนี้เหรอ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเอาชัดๆก่อนว่าวันนี้ เธอตั้งใจอะไร นี่คือเมียและนี่คือลูก
ยังไงเอาใจช่วยนะคะน้องเข้าใจแหละว่าตอนนี้ความเจ็บปวดมันเกิดขึ้น
ค่ะ
แต่สติต้องตามมาเร็วๆนะคะ
นะ
คือไม่ใช่ตรงที่แบบตัวเองต้องยุกตกอยู่ในความระแวง
นั่นแหละค่ะพี่ถึงได้บอกไงว่าหนูใช้ชีวิตแบบนี้ไปตลอดชีวิตไม่ได้
มัน
แต่ถ้าอีกคนหนึ่งเขาไม่เคยสามารถที่จะให้ความมั่นใจกับเราได้ว่าเขาจะไม่ทำแบบนี้อีก
อืม
เป็นธรรมดาธรรมชาติปกติที่เราต้องระแวง
อยู่แล้วก็น่าระแวงจะตายน้อง
ใช่ไหมคะ เขาทำตัวให้ระแวงอะ แล้วเราบอกว่าฉันจะไม่ระแวงใช่ไหม มันเป็นไปไม่ได้ มันผิดธรรมชาติไง
ค่ะ
ก็เขาเป็นคนทำแบบนี้ เราถึงต้องระแวง
ค่ะ
แล้วพอเราระแวงเราก็ไม่มีความสุข เราถึงต้องถามตัวเองไงคะว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่กับความระแวงแบบนี้ไปตลอดชีวิตไหวไหม
อืม
ถ้าไม่ไหวก็ต้องคิดทำอะไรสักอย่าง
ค่ะ
นะ
ค่ะ
นะคะ
นะคะ
ขอบคุณ
เป็นกำลังใจ
ได้เลย
มากค่ะ
ให้ลูกนะคะ
นะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดู Club Friday จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
ความเจ็บที่ต้องเก็บอาการ